สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AISignal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode เจ็ดสิบสาม นะครับ วันนี้ Bitcoin ทะลุ trend line สำคัญนะครับ
ครับผม
ตื่นเต้นนอนไม่หลับเลยคุณไหม
อ่ะใช่คุณคุณตั้งได้ข่าวว่า มี action บางอย่างไปแล้วนะทะลุ trend line เนี่ย
โอ้ คง คงไม่ใช่ขายใช่ไหม
<laughs> อ้าว
มา เราต้องกอดนะ
เข้าเข้าเดี๋ยว
อืม ต้องกอดนะครับ
อืม ใช่
มา รายการนี้ขออัปเดตหุ้นไทยกันก่อนนะครับ
ครับผม
อ่าคุณไหมครับ มาหุ้นไทยเลยครับ
มา อ่าส่วนของมังกี้นะครับผมอ่ามาดูมังกี้ใน พอร์ตยังเป็นตลาดปิดอยู่นะคุณตั้งอ่าตลาดปิดก็ไม่ไม่ ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น เราขายอย่างเดียวตอนนี้พอร์ตเจ็ดเนี่ยเราจะเหลืออยู่แค่ เอ แอล ที ตัวเดียวเลยตั้ง อืมทั้งสองตัว พอร์ตสามก็แดงแดงนี่คือปิดอยู่ นะครับผม พอร์ตสามก็ไม่มีหุ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมังกี้สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็คือไม่มีซื้อไม่มีขายเลยจริงๆแล้วนะครับผม จะเป็นเช่นนั้นอ่ะผมพาดูสตรีมมิ่งเลยแล้วกัน อืม อ่า ในสตรีมมิ่งนะครับมาพอร์ตเจ็ด ก็จะเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับเหลืออยู่ เอ แอล ที อ่าฮะ ส่วนพอร์ตสามผม ก็ ไม่มีหุ้นละ ว่างเลยนะครับผมจะเป็นนี้เหมือนกันในส่วนของ อ่า transaction ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น พอร์ตเจ็ด ก็ไม่มีซื้อขายเลยนะครับผม ส่วนพอร์ตสามก็โอเคเดี๋ยวดูพอร์ตสามก็เราก็ไม่ซื้อขายอะไรทั้งพอร์ต ก็เป็นตลาดปิดอยู่ก็รอตลาดเปิดนะครับผม ก็ไม่แน่อาจจะเปิดนะครับ อ่ะดูของ เค ที บ้างครับผมมังกี้ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยครับ อืม
โอเค เค ที นะครับ
ครับครับ
เค ที มีความเคลื่อนไหวนะครับ เค ที ตลาดจากปิดกลับมาเปิดนะครับ แหม ปิดปิดเปิดเปิดงงจังเลยครับ ก็หุ้นก็ยังอยู่นะครับ Advance อยู่นะครับ อี เอ ยังอยู่นะครับ ตัวที่เราอยู่ รันเทนก็อยู่กันไปนะครับ ไม่ทำอะไร นะครับ
ครับผม
อ่า สุภาลัยอะไรพวกนี้อยู่หมดนะครับ ทิสโก
อืม้
จี พี เอส ซี อ่า เอ ดับเบิลยู ซี สผมี ไอ วี แอล เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ เข้ามาหนึ่งตัวของของเมื่อวันศุกร์นะครับ
อ่า
เราซื้อเพิ่มเข้ามาหนึ่งตัวตลาดเปิดนะครับเลยซื้อเพิ่มนะครับ ตอนนี้พอร์ตยังไม่เต็มนะครับ ส่วน SET สองร้อยก็ยังอยู่อย่างนี้นะครับ ยังมีหุ้นอยู่ ตอนนี้มี มีแปดตัว มีสัญญาณที่ตกหล่นไปคือ เอ เค อาร์ ตัวหนึ่ง เดี๋ยววันจันทร์เช้าผมส่งให้อีกที เป็นว่าออกนะครับ
ครับ
เราครับอมตะกับธานีเข้ามา
ธานี
สองตัวนะครับ
อืม
อืม สัปดาห์ที่แล้วมีซื้อหุ้นเพิ่มแล้วก็มีขายด้วยนะครับ
ขายเอ
อืม
เค อาร์ นะ
เอ เค อาร์ เดี๋ยวต้องขายออกนะครับ โอเค ผมพามาดู transaction นะครับ ของ เค ที นะครับ อ่า ดู streaming ก่อนละกัน streaming ของพอร์ตเจ็ด หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม
มีซื้อ ไอ วี แอล เข้ามาเมื่อตอน สิบหกหนึ่งหก นะครับ แล้วก็พอร์ตสาม มีซื้อธานีกับอมตะ เวลา สิบหกหนึ่งเจ็ด ก็คือเย็นวันศุกร์นะครับ
ครับ
ครับ พอร์ตเจ็ด ทำอะไรไปบ้างนะครับ พอร์ตเจ็ด มี buy ไอ วี แอล ตัวเดียวนะครับ ตัว SET ร้อยเราจะซื้อประมาณ แสนสอง นะครับ
ครับ
ส่วนพอร์ต SET สองร้อย เมื่อวันจันทร์ที่แล้วซ่อม วาย จี จี ไปก็ขายออกไปนะครับ แล้วก็
ครับ
เรารับอมตะกับธานีเข้ามานะครับ ในต้นทุนประมาณตัวละ หนึ่งแสน บาทนะครับ
อืม
สำหรับหุ้นไทยนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ
อ่ะ
crypto นะครับ วันนี้ตามหัวเรื่องเลยนะครับ บี ที ซี Daily เนี่ยปรากฏว่าบาร์เมื่อคืนเนี่ยนะครับ
ครับผม
ทะลุ trend line อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ
อืม
สวยไหมคุณไหม
สวยครับสวยครับ
ครับ ทะลุที่ประมาณสามหมื่น
เพราะว่า
ปลายๆครับ
อืมนี่พี่ใหญ่กลับตัวแสดงว่ามีโอกาสที่จะพาเหรียญอื่นมาด้วยนะคุณต้า
ครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ อืม
ครับผม
เวลากลับตัวแบบทะลุ trend line แบบนี้ด้วยกำลังขนาดนี้นี่ชอบนะครับ เนี่ยชอบมากเลยนะครับ
อ่า
อืม ผมพามาดู
อ่า
สามสิบ ริบบอนนะครับอ่า
ดูริบบอนเลยครับอ่า
ริบบอนโดยรวมก็ยัง ยังไม่เขียวนะครับ เขียวพรุ่งนี้เช้าครับ
นี่
อืม
พรุ่งนี้เช้า บี ที ซี กลับตัวตัวนึงนี่ทำให้ total เรา
ขยับเลย
กลับตัวมาด้วยนะ
ครับ
ขยับเลย
บี ทีซี ก็มีน้ำหนักอยู่ใน total ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับผม
อืม แล้วก็เหรียญที่มา
อืม
มาก่อน บี ที ซี เลยเนี่ยนะครับ ก็คือมานะนะครับ
มานะครับ
มานะมาก่อนนะครับ
ครับผม
ด้านล่างนี้นะครับ มานะนะครับ เขียวมาหลายวันแล้วนะครับ
อืม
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 ทำไมไม่จัดรายการทุกวันเลยคุณไหม
พรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้ก็เลือกเข้าตามเขียวตามสบายเลยใช่ไหมครับเนี่ยคุณตั้ง
อ่าครับใช่ครับก็มีหลายเหรียญเดี๋ยวพาดูนะครับ
ถ้าเขียวนะครับ
อ่าถ้าเขียวนะ
อืม
Ethereum นะครับ Ethereum ก็พรุ่งนี้เช้าก็ น่าจะเขียวนะครับ
เขียวครับอ่าพามา
น่าจะเขียวนะครับ อืม เหรียญอื่นๆก็มียังไม่เขียวกันนะมีเทามีน้ำเงินอะไรก็หลายๆเหรียญก็ว่ากันไปนี่ เอด้านะครับ
อืม
อืม
เอด้านี่
เป็นไงเหรียญเหรียญรักของคุณใหม่ใช่ไหมครับ ไม่รักแล้วเหรอ
โอ้ยผม เก็บเข้าไปแล้ว
<laughs> นี่ เอ็ม เค อาร์ นะครับเขียวมาหลายวันแล้วนะครับ
นี่
มานะนะครับ มานะเขียวนะครับ
มานะเอ๊ะพวกที่เขียวๆนี่เหมือนจะทะลุเทรนทั้งนั้นเลยเนาะ
นะสวยนะ มานะทะลุมาก่อนแล้ว
ใช่
ครับอืม
ทะลุมาก่อนใครอ่า
ครับ ก็มีเหรียญเหรียญที่นำนำมาก็แน่นอนว่ามีนะครับแต่ว่า ก็แล้วแต่ว่าจะชอบหรือเปล่านะครับ อืม เออผมพาดูแซนอีกสักเหรียญหนึ่งนี่แซน แซนก็อาจจะ confirm พรุ่งนี้เช้าเช่นกัน
แซน
นะครับ
แซนกำลังมาใช่
อืมแหมคุณหมายยิ้มเลยเหรียญนี้นะครับ
ซื้อได้นะครับซื้อได้ อ่า
นะ เออก็ดูดีนะครับดูเหรียญก็ วันนี้ค่อยโอเคหน่อยนะครับ Bitkub นะครับ Bitkub ยังน้ำเงินอยู่เลยนะครับ
บิตครับ บิตครับยังไม่มาคุณตั้งเนาะ
ยังยังยัง
ยังอยู่ใต้เส้นด้วยใช่
ครับ
อืม
ทองคำ
ทอง
บอกลายังคุณไหมบอกคำ
อ่า เออทองคำนี่
ไม่มีเลย
มันเอาเราหลายรอบเหลือเกินเลยครับ
อืมครับยัง ไม่รู้เล่นยังไงเนาะ ไม่รู้ยังไงก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ
นี่ นี่มันขึ้นมาแล้วนะเนี่ย เมื่อวานยังมีคนถามผมอยู่เลยครับทองคำ
อืม
จะซื้อเพราะสงครามครับ
<laughs> ก็แล้วแต่นะครับ เอ่อหุ้น หุ้นอเมริกานะครับ อ่านี่คือภาพ daily นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ
อ่านี่ครับผม พาไป revisit จริงๆใช่ไหมคุณตั้ง
ไหนคุณคุณหมายจะ short ตรงนี้ใช่ไหมวันนั้นว่าไงนะ
อ่า
ไหนไหนจะ short ตรงไหนนะเออ ใช่ไหม อ่าผมซูมให้ดูรูป weekly นะครับ
นี่นี่นี่
weekly นะครับ อ่าเป็นแทบจะเป็นภาพเดียวกันของ
นี่
NASDAQ กับ เอส แอนด์ พี นะครับ
นี่ภาพนี้กลับด้านไปอีกทีนี่ก็คือ Bitcoin นะคุณตั้งนะ
ไม่รู้ไม่มีความเห็น
<laughs>
แหม บี ที ซี Weekly นะครับ สวยงามนะครับ
นี่ อ่าผมผมตั้งซับตรงนี้ใช่ไหม
อ่าใต้เส้นเดินลงมา
เดี๋ยวผมรอตรงนี้ผมรอ ผมรอลิขสิทธิ์
อืม
อืม
นะครับ ก็แล้วแต่รสนิยมเลยนะครับ จะตรงไหนก็ได้ แต่ว่าจะบอกว่ามันทะลุเส้นแล้วนะ
<laughs>
เออ
เออใช่ครับผม
อืม อ้าว มา รายการเราก็ประมาณนี้นะครับ มีข่าวสารอะไรก็จะมาบอกนะครับ แล้วก็เรื่องของการลงทุนเป็นความรับผิดชอบส่วนตัวนะครับ
ครับผมใช่ อ่าใช่
พวกเราไม่แนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ทั้งหุ้นไทยและทั้ง
ครับผมใช่
crypto ก็คือเป็นข่าวสารรวมๆในตลาดนะครับ แล้วก็ชวนดูผ่าน
ครับผม
indicator ของพวกเรานะครับ ไม่มีที่ไหนนะครับ
ครับใช่ครับมีที่เอ
อืม
ไอ
อืม อืมอืม
อืมเป็นพอร์ตสาธิตนะครับของเราทั้งสองคน
ครับ
ครับผม
อืม เพื่อนๆที่ต้องการข่าวสารจากพวกเรานะครับ เราส่งผ่าน ไลน์แอดตัวนี้นะครับ ก็แอดไลน์แล้วก็พิมพ์คำว่าสมัครบริการนะครับ โอเค งั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
ครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ